สวัสดีครับ ผมเสี่ยชาญอลูโฮมนะครับ บริษัทมุ้งลวดจีบนะครับ บริษัทอลูโฮมเด็คคอเรชั่นนะครับผมวันนี้ผมมาติดฉากกั้นห้องกั้นแอร์นะครับ เรามีสินค้าหลายชนิดนะครับที่จะ มานำเสนอ แต่วันนี้จะเป็นมุ้งฉากกั้นแอร์นะครับนะครับตอบความต้องการของลูกค้านะครับ บางท่านก็ถามมากันเยอะนะครับ ว่าเออไอ้มุ้งจีบของเรานี่ทำเป็นกั้นกั้นแอร์ออกกั้นแอร์ได้ไหมกั้นแอร์ออกได้ไหมเพราะว่าพี่ไม่อยากให้มีอะไรมาเป็นฉากกั้นแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันอาจจะ อ่ามันอาจจะเป็นหนาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันจะบางๆฮะผมก็ได้ได้ไอเดียก็เลยไป อ่ะที่ ต่างประเทศนะฮะญี่ปุ่นนะฮะเป็นของของญี่ปุ่นเลยนะครับโอ้โหอยู่ข้างหลังผมนี่ฉากกั้นแอร์นะครับไม่ใช่ลายวอลแต่อย่างใดนะครับดูนะครับ นี่ฮะฉากกั้นแอร์ของเรานะฮะ เปิดออกมาข้างหลังก็เป็น เนี่ยฮะ เป็นงานแบบ เป็นงานบ้านเลยครับข้างหลัง นี่ครับ ข้างหลังเป็นงานบ้านเลยนะครับ อ้าวไม่ไม่เป็นส่วนรับแขกแล้วนะครับ ส่วนรับแขกอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับพิเศษคือ นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ เราจะเขียนมาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับเนี่ยฮะ นี่ครับเราเอาไปไว้ฝั่งเดียวกันก็ได้ครับเขาเรียกบานฟรีสไตล์นะครับ เนี่ยฮะ มาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ครับอ่าฝั่งนี้โล่งๆก็ได้ครับ เห็นไหมฮะนะครับ เนี่ยโล่งๆฝั่งนี้ก็ดันเข้ามุมนี้ก็ได้นะครับมันเป็นบานฟรีสไตล์มันไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ครับเป็นผืนแบบนี้ครับ การง่ายมากนะครับง่ายมากเนี่ยโอ้โห นะฮะมือไม้อ่อนเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะ หลุดออกจากมุมด้วยครับเป็นสินค้าอะไรที่แบบ แหม่มันน่าสนใจมันน่าค้นหานะฮะ นะครับปิดไว้ฮะ ปิด